ครับเดี๋ยววันนี้จะเข้ามาในสนามพระเครื่องนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะเริ่มเข้ามาเลยนะครับนี่ป้ายรถเมล์นะครับอ่าเริ่มเริ่มแล้วนะครับ ดูดิวันนี้จะได้อะไรบ้างครับหรือไม่ได้เลยเลยครับ แต่คนเยอะนะครับผมตลาดแห่งนี้ องค์ละยี่สิบ
พูดจริงๆเลยน้อง
อันนี้ โอ้อันนี้ร้านนี้คนเยอะครับ พระบูชาครับ
เอาดีๆเอาดีๆ ลูกลูกนี่เป็นไร
เอาดีๆเพิ่งเข้ามาเอาดี
ดูครับสองฝั่งครับ ครับพวกของมือสองก็มีครับ
ใช้ผ้านี่ห่อไว้ด้วยนะ
ไม่ได้
ดูครับ พระบูชาครับผม พระกล่อง
อ่าได้เหมือนเจ้าตอนที่เนี่ย
ไอ้พวกนั้นไปแลกซะแล้ว ดียังเหลือหลงมา
เสียนผู้หญิงก็มีครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมค่อยมาเลือกอีกทีครับผม
ถุงเตานี่
ดูครับเรือ เครื่องถม พวกกระเป๋าก็มีครับกางเกงยีน ดูครับ ของเก่างานไม้ครับผม นี่ครับพวกของมือสองครับผม คล้ายๆของถมครับตรงนี้ ตาดีได้ตาร้ายเสียครับผม อันนี้พักกองนะครับผม พักกล่อง ครับอันนี้กลุ่มใหญ่ครับอันนี้ก็จะเป็นร้านที่หลุดประจำนะครับผมคนก็จะมาเลือกเยอะครับผมจะมาดูครับ ว่าผมจะได้อะไรบ้างโอ้เข้ายากเลยครับ
ในนี้ไปร้อยห้าสิบ
เสือ <laughs> นี่ครับผมวันนี้ได้แหวนพระธาตุนาดูนมานะครับอ่าอันนี้ได้มาห้าสิบบาทนะครับโอ้โหอันนี้ก็คุ้มนะครับผม นี่ตามนี้เลยนะครับผมกลับไปแล้วครับผมวันนี้กลับดีกว่าครับผมวันนี้ฝนตกด้วยนะครับผม ไปก่อน